ถึงจะบวมแต่ก็สวยมาก 10 วันนะคุณผู้ชมนะกับ คุณทิพย์ลูกสาวคุณหมอบิ๊กบอกเลยว่าสวยแบบจริตตัวแม่มากๆนะคะเห็นบอกว่าเห็นจมูกตัวเอง10 วันแล้วไม่อยากให้ยุบเลยใช่ไหม
ใช่ <laughs> ไม่อยากให้ยุบเลยค่ะอยากให้มันแบบเป็นแบบนี้เลยแบบชอบทรงมากนะคะ ใช่
ชอบทรงมากตอนแรกตอนที่ถอดเฝือกไปเนี่ยวันนั้นมันยังบวมกว่านี้อีกเนาะ
ใช่
ยัง
บวมค่ะ
ดูทรงแบบไม่ค่อยออกขนาดนี้แต่วันนี้10
อืม
วันอาการยุบบวมดีขึ้นมาก
ใช่ใช่
ดีขึ้นแล้วก็ชอบมากเลยไหมคะ
ชอบค่ะคือ ปลายจมูกไม่หนาแล้วเรียวแล้วก็ชอบมากคือตอนเนี้ยชอบทรงมากๆเลยค่ะ
ใช่ ชอบทรงมากตอนนี้ได้มีการอัปเดตโซเชียลหรือว่าอัปเดตให้เพื่อนๆเห็นแล้วหรือยังคะเนี่ย
ใช่ ยังเลยค่ะ
ยังเลย
ใช่
นี่ตอนนี้ไลฟ์สดนี้ก็คือเปิดเผยกันไปเลย <laughs> ไลฟ์สดนี้ก็คือได้เปิดเผยกันไปเลยนะคะ
อืม
เพราะว่ายังไม่ได้อัพโซเชียลอะไรเลยคุณผู้ชมคะ ตัดสินใจแก้จมูกกับคุณหมอบิ๊กบอกเลยว่าไม่มีผิดหวัง เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยแอบนอกใจ
ใช่
ตอนแรกก็ได้ดูรีวิวคุณหมอบิ๊กอยู่นี่แหละ แล้วก็แอบชแวบข้างทาง สุดท้ายก็ได้กลับมาตายรังกลับมาแก้กับคุณหมอบิ๊กนี่คุณผู้ชมคะจมูกก่อนที่จะแก้กับคุณหมอบิ๊กเห็นไหมคะว่ามุมทางด้านข้างจมูกยาวจนเกินไปปลายตกงุ้มนะคะสันดูโก่งเลยทำให้หน้าของคุณทิพย์เนี่ยดูดุเนาะแต่ตอนนี้คุณผู้ชมคะได้ในเรื่องของทรงที่ slope ปลายพุ่งแล้วและที่สำคัญคุณทิพย์เนี่ยมีปัญหาทั้งหน้าทั้งสองฝั่งทรงจมูกไม่เหมือนกัน
ใช่
ฝั่งที่เราไลฟ์อยู่เนี่ยก่อนหน้านี้คืองุ้ม
งุ้มเลยค่ะ ใช่คือปลายตกมากเลยค่ะ
ปลายตกมากเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็เทคนิค open ด้วยนะก่อนหน้านี้
ใช่
นี่
อันนี้คือปลายแบบว่าไม่ตกแล้ว อันนี้คือฝั่งนี้เลยค่ะที่ปลายตก
ใช่ นี่ตอนนี้ก็คือ slope ปลายพุ่งละแต่ไม่ได้ถือว่า slope มากเพราะว่าคุณทิพย์ก็คือ request
ใช่ อยากได้สันคมคม
ใช่ request เลยเนาะว่าแบบขอสันคมๆหน่อยขอแบบไม่ slope เว้าลึกนะคะขนาดยังไม่เข้าที่เต็มที่เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคุณทิพย์ก็คือแต่งหน้าออกจากบ้านเราก็คือดูสวยแบบดูสว่างออร่ามากเจ็บไหมทุกวันนี้ยังเจ็บอยู่ไหมคุณทิพย์
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยเหรอ
ขนาดเขายังแซวเลยว่าแบบเดินปกติมากวันนั้นยังแบบเพิ่งแบบผ่าตัดไปแบบ
ใช่
ไม่เจ็บเลยจริงๆเผื่อ
เผื่อใจไหมตอนแรกเผื่อใจไหมว่าอุ้ยต้องเจ็บกว่านี้แน่นอนเลย
เผื่อใจว่าแบบจะต้องพักฟื้นนานแต่ไม่เลยสามารถแบบ7 วันก็คือทำงานได้เลยปกติ
ปกติมาก
ใช่พักฟื้นเร็วมากค่ะ
แล้วเนี่ยก็คือแต่งหน้าอะไรแต่งตัวแบบไม่โทรมเลยเนาะแต่งหน้าแต่งตัวได้ปกติมีแต่คนบอกว่าสวยเหมือนดาราเลยค่ะนี่เห็นไหมล่ะอ๋อ
อืม ขอบคุณค่ะ ซึ่งแบบว่าจะแบบเออคือเราแบบเป็นแม่ค้าไลฟ์สดกระเป๋าใช่ไหมคะคือตอนเนี้ยลูกค้าแบบอยากจะมาทำเยอะมากแต่ว่าเรายังแบบว่าก็คือรอจมูกเข้าที่ก่อน
ยังไง ค่ะ ใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็แบบตอนเนี้ยจะมีแบบมีคนอยากมาทำตามแบบเยอะมากๆค่ะแบบเขาชอบทร้งมากๆดีใจอะได้แบบ
โอ เนาะ
ได้แบบว่าได้ทรงที่อยากได้แล้วก็แบบปลายจมูกก็ไม่กลมแล้ววันนั้นแบบที่เข้าเห็นคือปลายมันยังกลมใช่ไหมแล้วก็แบบเรา request คุณหมอว่าแบบเราไม่อยากได้ปลายกลมอยากได้ปลายเรียวซึ่งแบบไม่ได้คาดหวังนะแต่มันออกมาคือปลายเรียวจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ปลายเรียวจริงๆเพราะว่าหมอบิ๊กบอกว่าอะไรนะอาจจะไม่ได้เรียวอย่างที่คิด
ใช่ ใช่แล้วเราก็แบบไม่ได้คาดหวังโอเคไม่เป็นไรแต่ว่ามันออกมาคือแบบนั่งดูปลายแค่ปลายก็แบบดีใจแล้วปลายเรี่ยวจริง
ใช แล้วแบบโอ้โหแล้วตอนนี้ก็คือตอนขายของตอนอะไรก็คือมั่นใจตัวเองทุกมุมเลยไหมคุณทิพย์ มัน
ๆซึ่งมีคนทักเยอะมากค่ะ
เนาะ
ใช่เราก็แบบมีคนถามเยอะมากว่าทำที่ไหน
นี
ใช่อันนี้ก็คือแบบต้องแบบบอกเลยว่าหมอบิ๊กค่ะ
่ หมอบิ๊ก
จริงๆ <laughs> ใช่ใช่
ต้องหมอบิ๊กนะคะเพราะว่าตัดสินใจตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วสุดท้ายก็ได้จบกับหมอบิ๊กจริงๆคุณผู้ชมก็คือออกมาสวยแล้วก็รับกับหน้าเลยนะคะแล้วตอนนี้ขนาดเป็นคนที่ขาวมากเป็นคนที่ขาวเป็นคนที่แบบผิวเนี่ยใสมากแทนที่จะบวมจะช้ำจะเขียวมากกว่านี้นะแต่เนี่ยบวมน้อยเขียวน้อยช้ำน้อยนะคะแล้วเห็นว่ามีการซื้อคอร์สเพิ่มเติมด้วยเหรอคะ
อืม อืม ใช่
ดูแลในเรื่องของการยุบบวม
ใช่
ฉายแสงโอ้โหตรงนี้เราก็มีให้ครบเลยนี่คุณผู้ชม10วันกับการอัปเดตของคุณทิพย์นะคุณผู้ชมนะยิ่งเปรียบเทียบจะยิ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่านี่คือคนคนเดียวกันค่ะเป็นคนคนเดียวกันจริงๆนะคะจากมุมด้านข้างแบบนี้จะได้เห็นในเรื่องของทรงจมูกที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนสันมีความโก่งปลายมีความงุ้มจมูกยาวเกินสัดส่วนหน้าแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสันคมปลายพุ่งนะคะปลายเนี่ยตั้งดีดโด่งได้องศาที่เหมาะสมตามสัดส่วนตามที่คุณหมอบิ๊กได้มีการวัดและคาดคะเนก่อนผ่าตัดนี่แหละเป็นองศาที่สวยสัดส่วนที่เหมาะสมกับรูปหน้านะคะคุณทิพย์คะก่อนจากไปฝากถึงสาวๆหลายๆท่านที่กำลังคิดตัดสินใจทำจมูกอยู่ตอนนี้หน่อยค่ะ
คือจะบอกว่าไม่ต้องลังเลเลยนะคะ คือถ้าชอบฝีมือหมอบิ๊กมาเถอะ คือเราจะแบบ คือถ้าวันนั้นเราตัดสินใจมาทำตั้งแต่แรก มันจะไม่เสียเงินซ้ำซ้อนแล้วมันก็จะได้ดั่งใจตั้งแต่แรก คือถ้าสมมติว่าเราแบบโอเคเราแบบดูแล้วเราชอบทรงที่คุณหมอทำอ่ะ เราก็แบบตั้งใจมาต้องมาปรึกษาเลยค่ะ คือมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วอ่ะ
นี่
ใช่
เห็นไหมล่ะ จะได้เสียเงินทีเดียวไปเลยให้มันจบ
ใช่เพราะว่า open รอบที่เราก็คือไม่ได้ราคาแบบราคาถูกเลยแต่มันก็คือ open แบบ open ที่แบบว่ามันไม่จริงอะค่ะ
ใช่
ใช่อันนี้คือ
เป็นแบบ
open จริงๆเพราะมันเปลี่ยนจริงๆ
ใช่
ใช่มันเปลี่ยนจริงๆค่ะ
ถูกต้อง นี่แหละคุณผู้ชมคะจากเสียงคนไข้จริงนะคะเสียเงินทำเองไหมคุณทิพย์
นี่บอกเลย เสียเงินทำเองค่ะจริงๆใช
<laughs> จ่ายเงินทำเองนะคะไม่ได้ว่านะคะได้ทำฟรีอวยขนาดนี้
่ ใช่ใช่ใช่
อวยขนาดนี้มีคนว่าอุ้ยคุณทิพย์ทำฟรีหรือเปล่าอวยจัง
ไม่ไม่ใส่เงินจริงๆค่ะใส่เงินจริง
เสียเงินจ้ะ เสียเงินทำเอง <laughs> โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณคุณทิพย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ๆค่ะ